เอาละครับ ทุกๆ ห้า ปีเนี่ย สหรัฐอเมริกาเขาจะออกคู่มือการกินฉบับใหม่มาทีหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าส่งผลกระทบไปทั่วโลกนะครับ แล้วฉบับล่าสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย ก็เพิ่งออกมาสุดๆร้อนๆเลย อืม ประเด็นคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนอเมริกันนะสิครับ แต่มันเป็นแนวทางที่อิงจากวิทยาศาสตร์ล่าสุดล้วนๆเลยนะ ซึ่งเราทุกคนเนี่ยสามารถเอามาปรับใช้เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นได้แน่นอน มาดูกันดีกว่าครับว่ากฎการกินใหม่ที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าทึ่งบ้าง โอ้โห เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลยครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้คือสัดส่วนของคนอเมริกันนะครับ ที่มีโรคเรื้อรังที่เกิดจากอาหารเนี่ยซ่อนอยู่ในร่างกาย คือมันเยอะมากนะ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นเลย ที่ทำให้ต้องมีคำแนะนำฉบับใหม่ ที่มันต้องเข้มข้นกว่าเดิมออกมานั่นเอง ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วไอ้สิ่งที่เรากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่ว่านี้ได้ยังไงกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่คู่มือฉบับใหม่พยายามจะตอบ คือเขาจะให้แนวทางที่ชัดเจนมากๆเลย ในการป้องกันโรคพวกนี้ เอาล่ะครับ ก่อนจะไปลงลึกว่าต้องกินอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจกันในส่วนแรกก่อนว่า เอ๊ะทำไมถึงต้องมีคำแนะนำใหม่ด้วยล่ะ มันมีอะไรเร่งด่วนขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงต้องมาเปลี่ยนแนวทางกันตอนนี้ คือเหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ก็คือการต่อสู้กับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า เอ็น ซี ดี นั่นแหละครับ ก็นึกภาพออกใช่ไหมครับ เบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ ปัญหาพวกนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะ เพราะมันคือวิกฤตสุขภาพระดับโลกที่เกิดขึ้นในบ้านเราเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ ดังนั้นแนวทางนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นคู่มือสากล ที่เราเองก็เอามาใช้ได้ทันทีเหมือนกัน โอเคครับ มาถึงส่วนที่ สอง กันแล้ว และส่วนนี้แหละครับ ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักเลยนะ เป็นแก่นความคิดที่สำคัญที่สุดของคำแนะนำทั้งหมดในฉบับนี้เลยก็ว่าได้ คำแนะนำทั้งหมดในปีนี้นะครับ เขาเน้นย้ำคำนี้เป็นพิเศษเลย ก็คือ กินอาหารที่แท้จริง หรือ eat real food อืม แล้วมันหมายความว่ายังไงล่ะ พูดง่าย ๆ เลยก็คือ อาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ย ควรจะยังคงรูปร่างหน้าตาเหมือนเดิม ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด จนเรายังมองแล้วดูออกอะครับว่า อ๋อ นี่มันคืออะไร สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ลองดูการเปรียบเทียบนะ ฝั่งซ้ายคืออาหารที่แท้จริง ฝั่งขวาคืออาหารแปรรูปขั้นสูง อย่างเช่น หมูเป็นชิ้นๆ เทียบกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เห็นไหมครับ หรือจะเป็นแอปเปิลทั้งผล เทียบกับเครื่องดื่มน้ำผลไม้ หรือแม้กระทั่งข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด เทียบกับซีเรียลเคลือบน้ำตาล นี่แหละครับคือความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างอาหารที่แท้จริง กับอาหารที่เรียกว่า ultra processed food โอเค พอเราเข้าใจหลักการกินอาหารที่แท้จริงกันแล้วเนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ เราจะทำยังไง ในส่วนที่ สาม นี้แหละครับ เราจะมาดูกันเลยว่าจะจัดจานอาหารในแต่ละมื้อยังไงให้มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น สิ่งที่ควรจะอยู่บนจานอาหารของเรานะครับ ควรจะเน้นไปที่องค์ประกอบพวกนี้เลย อย่างแรก เพิ่มโปรตีนเข้าไปสำคัญมากในการสร้างกล้ามเนื้อ ต่อมาคือผัก ไม่ใช่แค่ผักอะไรก็ได้นะ แต่เป็นผักหลากสีเพื่อให้ได้วิตามินที่มันหลากหลาย แล้วก็ผลไม้ เน้นว่าต้องเป็นผลไม้ทั้งผลนะครับ ไม่ใช่น้ำผลไม้ แล้วก็ไขมันดี ซึ่งควรจะมาจากตัวอาหารเองเลย อย่างเช่นถั่วหรืออะโวคาโด และสุดท้ายเลือกธัญพืชที่ไม่ขัดสี เพื่อให้ได้ไฟเบอร์ แล้วก็สารอาหารแบบเต็มๆครับ ทีนี้มาดูจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือเรื่องโปรตีนเนี่ยคำแนะนำเขาเพิ่มปริมาณขึ้นครับ จากเดิมที่เราอาจจะเคยได้ยินว่า เออหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมก็น่าจะพอแล้ว แต่คำแนะนำใหม่เนี่ยเขาแนะนำที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัมต่อกิโลกรัมต่อวันเลยนะ ถามว่าทำไม เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะพอเราอายุเกิน สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย กล้ามเนื้อในร่างกายมันจะเริ่มสลายตัวลง ดังนั้นการได้รับโปรตีนที่เพียงพอ มันเลยสำคัญมากๆๆๆในการป้องกันภาวะนี้นั่นเองครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงเน้นจังเลยว่าให้กินผลไม้เป็นลูกๆ แทนที่จะเป็นน้ำผลไม้ สไลด์นี้อธิบายได้เคลียร์มากเลยครับ ก็เพราะว่าในผลไม้ทั้งลูกเนี่ยมันมีใยอาหารหรือไฟเบอร์ ซึ่งไอ้เจ้าไฟเบอร์นี่แหละครับที่จะคอยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล แต่พอเป็นน้ำผลไม้ที่คั้นแยกกากออกไปแล้ว มันก็เลยเหมือนกับว่าเรากินน้ำตาลเข้าไปตรงๆเลย ร่างกายดูดซึมเร็วมาก ย้ำนะครับ แม้ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตาม เอาละครับ มาถึงประเด็นที่ผมว่าหลายคนน่าจะเซอร์ไพรส์หรืออาจจะแบบ เอ๊ะ จริงเหรอ นั่นก็คือ เนย แล้วก็ไขมันวัว คำถามคือ ของพวกนี้มันดีต่อสุขภาพได้ด้วยเหรอ คำตอบก็คือ อาจจะครับ แต่อ่านดีๆนะครับ มันมาพร้อมกับเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆเลย คือคำแนะนำเขาระบุว่า ไขมันอิ่มตัวจากแหล่งพวกนี้เนี่ย กินได้ แต่ต้องจำกัดให้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของแคลอรี่รวม ทั้งหมดใน หนึ่ง วัน ผมขอย้ำตรงนี้นะครับว่า ของทั้งวันนะครับ ไม่ใช่ต่อมื้อ อันนี้สำคัญมาก พอรู้แล้วว่าควรจะกินอะไรเพิ่ม ทีนี้เรามาดูกันในส่วนที่สี่บ้างครับ ว่าแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ ที่คำแนะนำระบุไว้ชัดเจนเลยว่า ต้องจำกัดนะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไปเลย ตารางนี้สรุปไว้ได้ชัดเจนมากเลยครับ แต่จุดที่ผมว่าน่าทึ่งที่สุดเลยนะ คือน้ำตาลที่เติมเพิ่มหรือ added sugar เนี่ยคำแนะนำระบุว่าควรจะเป็น ศูนย์ กรัม ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ศูนย์ กรัมเลย ส่วนสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน ตามมาด้วยโซเดียมที่ควรจะน้อยกว่า สองจุดสาม กรัมต่อวัน และสุดท้ายแอลกอฮอล์ที่ควรจะน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงไม่แนะนำสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ก็เพราะว่ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดขึ้นเรื่อยๆ ครับว่า มันอาจจะไปรบกวนสมดุลของแบคทีเรียดีๆ ในลำไส้ของเรา แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันยังอาจจะไปกระตุ้นความอยากของหวานให้เพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยนะ ส่วนเรื่องโซเดียม สิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ เลยก็คือ โซเดียมที่มันซ่อนอยู่ครับ ซ่อนอยู่ในไหน ก็ในพวกซอสปรุงรสต่างๆ นี่แหละตัวดีเลย และที่สำคัญ แม้แต่ผลิตภัณฑ์ที่แปะฉลากว่าโซเดียมต่ำเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีโซเดียมเลยนะครับ มันแค่มีน้อยลง ดังนั้นก็ต้องดูปริมาณที่เราใช้ประกอบไปด้วย เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ และผมว่าส่วนนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะทฤษฎีทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันจะไม่มีความหมายเลยถ้าเราเอาไปใช้จริงไม่ได้ ส่วนนี้เลยจะว่าด้วยเรื่องของการกินอย่างยืดหยุ่นในชีวิตประจำวันของเราจริง ๆ สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันอีกทีเลยก็คือ นี่ไม่ใช่กฎเหล็กที่ต้องทำตามเป๊ะๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันเป็นเหมือนกรอบแนวคิดที่ยืดหยุ่นได้ เราสามารถเอาหลักการพวกนี้เนี่ยไปปรับใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมอาหารของเรา ความชอบส่วนตัว หรือวิถีชีวิตของแต่ละคนได้เลย ในคำแนะนำเนี่ยเขายังมีข้อสังเกตเพิ่มเติมที่น่าสนใจมากๆอีกนะครับ อย่างเช่นสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือวีแกนก็ต้องระวังเรื่องการขาดสารอาหารบางชนิดเป็นพิเศษ เช่น วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ธาตุเหล็ก ส่วนเรื่องผลิตภัณฑ์นมก็น่าสนใจมาก เขาแนะนำให้เลือกแบบไขมันเต็มส่วนเลยนะ ไม่ใช่พร่องมันเนย เพื่อให้มันสอดคล้องกับหลักการอาหารที่แท้จริงนั่นแหละครับอ้อแล้วก็ผักผลไม้แช่แข็ง ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ตราบใดที่มันยังคงรูปร่างเดิมของมันไว้อยู่ และจุดนี้ต้องขีดเส้นใต้ตัวหนาๆไว้เลยนะครับ ว่าการทานอาหารเฉพาะทางที่กำลังฮิตๆกันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคีโต คาร์นิวอร์หรือว่าพาลิโอ ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคำแนะนำที่อิงจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ครอบคลุมฉบับนี้เลยแม้แต่น้อยครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของกฎการกินเพื่อสุขภาพฉบับใหม่ครับ ฟังดูอาจจะเยอะ แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันง่ายมาก คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ ก็คือ ถ้าให้เลือกอาหารที่แท้จริงแค่อย่างเดียวเท่านั้น มาเพิ่มในมื้อถัดไป สิ่งนั้นจะเป็นอะไรดีครับ